สวัสดีครับพบกับผมเฮ้าส์เกมเมอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะ วันนี้ก็เป็นวันปลายเดือนนะครับผม 31 สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Valorpass กันนะครับ อันนี้ซีซั่นที่ 54 นะครับ ซึ่งผมก็ได้เติมคัมภีร์ไปนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกวันนี้เราจะมาดูรางวัลกันนะครับ รีวิวซีซั่น 54 นะ ส่วนกิจกรรมที่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็ทำภารกิจได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดือนนี้เรามีเวลาเล่นน้อยนะครับ เพราะว่างานเยอะเช่นเคย ไปเปิดคัมภีร์กัน ผมจะเติมเป็น 299 นะครับผม ถ้าเติมสุดก็จะต้องมีงบหน่อยนะ เราเติมไปที่ 299 นะครับผม อ่ะมันกับภารกิจสะสมที่ผมทำไว้แต้มคะแนนก็จะอยู่ที่เลเวล 55 นะครับผม เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะครับ มันก็จะปลดล็อกถึงนี่นะ เดี๋ยวเราเริ่มที่เลเวล 1 ก่อนนะ เลเวล 1 จะได้เป็นตัวนี้ เป็นลูกนะครับผม อันนี้เป็นธีมแบบแนวแบบออร่าออร่าแสงสว่างนะธีมแบบธาตุแสงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดนะครับ ปั้ง เลเวลถัดมาน่าจะเป็นเลเวลที่ 20 นะครับผมก็จะเป็นยีน่านะ เป็น fighter assassin เนาะโห skin ว้าวมากเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้อัพ patch ของแอนิเมชันนะ ก็มันก็เป็นวอลเปเปอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดด้านหลังน้ำสีชมพูด้วย อันนี้ก็เป็นลูกนะ ได้เป็น skin ถาวรนะครับผมนี่เลย อันนี้เป็นท่าเต้นเรามีครบหมดแล้วนะครับผม ก็ทุก 10เลเวลก็จะเป็นรางวัลใหญ่นะ อันนี้รางวัลถัดมาเลเวลถัดมาเลเวล30นะครับ ก็จะเป็น skin ถาวรนะ อันแรกจะเป็นเพลต้าเป็น mage นะ อันที่2 carry นะครับสลิม อันที่ 3 จะเป็นโอมานะเป็นแทงนะครับ อันที่4โรลิออนนะเป็น mage อันที่ 5 เป็นลูกแก้ว อันที่ 6 เหรียญ Valorpass ซึ่งเรามีครบแล้วนะครับ4 skin ผมจะเลือกเป็นเหรียญ Valorpass สะสมไว้นะครับผม อันถัดมาก็จะเป็นอันนี้เป็นอันฟรีนะครับ ได้ทุกคนเลยก็เพียงแค่เขาไปเล่นภารกิจครบถึงเลเวลก็จะได้ฟรีเป็นลัมเบอร์อลิสแล้วก็ยอนนะครับ เป็นแจกทุกซีซั่นนะ เราจะเป็นลูกแก้ว อ่ะ ไปกันต่อเลเวล40 นะครับ จะเป็น skin ถาวรที่เป็นระดับสูงขึ้นมาอีกนะครับผม อันนี้จะเป็น last เนาะ last lion bolt นะครับผม ตัวที่ 2 น่าจะเป็นคีล่านะ assassin นะครับ ตัวที่ 3 น่าจะเป็นลาวิลนะครับผม เรามีครบหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นเหรียญ Valorpass เช่นเคย ไปกันต่อต่อไปเป็นฮีโร่ถาวรนะลูกจีน่าลิกเตอร์ไฮยาเตะนะครับ ไปกันไวนิดนึง เพราะว่าเรามีครบหมดแล้ว เป็นถาวรด้วยนะ อันนี้ใครยังไม่มีก็ไปเติมได้นะ อันนี้ค่าเหรียญค่าผลงานซีซั่นหน้านะครับ กดรับไปก่อนของฟรี อันถัดมาก็จะเป็นกล่อง ต่างๆนะครับ ก็อันรวมธรรมดาไม่มีอะไร Golden Box ก็ธรรมดานะครับ ผมไปสุดที่เลเวล 55 นะ 55 นะครับผม เลเวล 60 ตามที่เลเวล 60 นะ จะได้เป็น skin อันนี้เนี่ยเรียวมะไหมโอ้เป็นลิกเตอร์นะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Angelic Armor เป็นธีมแบบเป็นเกาะธาตุแสงนะผมเดาๆประมาณนี้นะครับ ก็ สวยมากเลย ส่วนอันนี้เป็นแต้มคะแนนรวมที่เรานี่รับไปเลย 56 นะครับ ต่อไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ อีกขาดอีกหน่อยเดียวผมก็ เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้าง ต่อเดี๋ยวนี้มันปรับใหม่เป็น ซีซั่นละ1เดือนนะครับผมประมาณนี้นะส่วนวงล้อนำโชคนะครับ ถ้าเราครบเลเวล60 แล้ว แต้มคะแนนที่เหลือเราสามารถมาหมุนตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็เป็นตูเลนนะครับผม ตัวข้างล่างผมไม่แน่ใจเลยว่ามันคือตัวอะไรผมไม่ทราบนะตอนนี้ skin ที่ผมไม่เคยเห็น ผมเดาน่าจะเป็นคีล่าไหม น่าจะคิดว่าอ่านดูหน่อยสิ ไม่ได้บอกไปนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย ประมาณนี้นะครับผมก็ ทุกต้นเดือนก็ใครมีทุนทรัพย์หน่อยก็สามารถเติมมีคัมภีร์เล็กด้วยนะเมื่อกี้49 คูปองหรือเปล่าก็ลองไปตำกันได้นะ ผมว่า skin ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับราคาที่เติมคูปองไปนะครับซีซั่นหน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย